ใครที่ลงทะเบียนเกี่ยวกับดิจิตอลวอลเล็ตไปแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะติดต่อกลับมาหาท่านเอง มีหลายคนคอมเมนต์มาว่า ตั้งแต่ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตไปแล้ว ก็ไม่เคยเหงาอีกเลย แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาทุกวี่ทุกวัน ขออนุญาตลบเพื่อนที่ไม่มีความเคลื่อนไหว เอาเลยสิ ทำไงดีอะ อย่าลบกูนะเว้ย กูเคลื่อนไหวแล้ว
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
โอ้ย 77 จังหวัด ผู้ใดก็ฮู้
จังหวัดบึงกาฬนี่แต่งตั้งทีหลังหมู่ บึงกาฬ
เดี๋ยวนี้เหลือ 76 จังหวัด
เอ้า
เอา คือสิเหลือ 76
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
กูยืมตังค์นะ
ฮะ
ยืมตังค์นะ
เหลือ 76 ไม่มีตังค์ จะมายืมตังค์ จะมายืมข่อยมันก็สิเหลือ 75 จังหวัดเท่านั้นแหละเนาะ
เอา มันคือสิว่าเหลือ 75 จังหวัด
ไม่มีเลย
เฮ้ย ไอ้พวกที่บอกว่าจะทำทุกอย่างเพื่อประชาชนน่ะ มึงหยุดทำเพื่อกูสักพักหนึ่งได้ไหมวะ ทำไมอ่ะ มึงยิ่งทำกูยิ่งจนไอ้สัตว์ ไม่มีจะแดกอยู่แล้วเนี่ย
คุณครูครับ เมื่อวานผมเข้าไปในเซเว่น เห็นเด็กสองคนวิ่งเล่นอยู่ น่ารักมากครับ ผมก็เลยหยิบขนมให้คนละถุง เด็กดีใจใหญ่ไหว้ขอบคุณ แล้วผมก็เดินออกจากเซเว่นเลยครับ
เอ้า แล้วใครจ่ายล่ะคะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
ทำไมศาสนาพุทธถึงให้มีเมียคนเดียว มึงจะมีกี่เมียก็เรื่องของมึงเถอะ มึงจะมี 100 เมียก็ไม่มีใครว่ามึง มึงมีปัญญาเลี้ยงเมียเหรอ กูเห็นคนเดียวมึงยังไม่มีปัญญาเลี้ยงเขา มึงจะไปสรรหามีปัญญาที่ไหนเลี้ยงคนอื่น คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ เลี้ยงคนเดียวให้รอดก่อน คนเดียวมึงยังเอาไม่รอด มึงจะเอาคนที่สอง คนที่สาม สติคิดดีๆ มึงมีตังค์เลี้ยงเขาเหรอ จารย์มีสัก 200 ไหม กระโถนนี่ตีกระบาลให้ อาจารย์เบียร์สวัสดีครับ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ผมคนตื่นเที่ยง จะเป็นแบบอาจารย์ได้ไหมครับ โอ้ย เป็นแบบกูไม่ได้หรอก เพราะกูตื่นเช้า มึงตื่นเที่ยง มึงเป็นแบบกูไม่ได้หรอก ถ้ามึงจะเป็นแบบกู มึงต้องตื่นเช้าก่อนอันดับแรก อย่ามาเหมือนกูเลย มึงเหมือนกูไม่ได้หรอก ยาก คนแบบคนจะทำให้เหมือนกูเนี่ย กูบอกเลยยาก ปล่อยให้มีอย่างกูคนเดียวพอแล้ว ทุกวันนี้คนก็ด่ากูทั้งประเทศแล้ว แต่มึงรับสภาพไม่ไหวหรอก เวลามาคนมาด่ามึงอะ ให้กูโดนด่าคนเดียวพอแล้ว เดี๋ยวกูจะแบกภาระไว้เอง
มาหาข่อยเทื่อหนึ่ง บอกข่อยฮ้านกกพร้าว เจ้าสิมีโชคมันว่า
อุ้ย เจ้าฮ้านบ่บาดนี่
ฮ้านแล้ว
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
เฮ้ย ได้ครัวใหม่เลย
เต็มๆ เลยครับ 78
สามตัวเลยที่ถืกเลข
บ่แล้ว กกบักพร้าวล้มทับครัวกูมุนเอเลย เตาแก๊สก็บ่ยัง